สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ เทศบาลนครหัวหินอบรมรุกพัฒนาบุคลากร ชูแนวคิดเก่งดีมีความสุขค่ะ
มีตัวอย่างให้เราดูแล้ว
วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่โรงแรมโกลเด้นซีหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงานบุคลากรกองการแพทย์เทศบาลนครหัวหิน โดยมีนายไซนัทนิรมานกุล ผู้อำนวยการกองการแพทย์ เจ้าหน้าที่และพนักงานสาธารณสุขเข้าร่วมจำนวน สามสิบสี่ คน โดยมีคณะวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิร่วมบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการทำงานอย่างไรให้มีความสุข เทคนิคการให้บริการที่เป็นเลิศ บุคลากรยุคใหม่หัวใจบริการและการทำงานเป็นทีม นายอติชาติชัยศรีกล่าวว่า การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ถือเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานของบุคลากร นอกจากงานด้านการให้บริการทางกายภาพแล้ว ยังต้องเสริมสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ เทศบาลนครหัวหิน ได้เล็งเห็นความสำคัญของทรัพยากรบุคคล ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญที่สุดต่อองค์กร การพัฒนาบุคลากรให้เก่งดีและมีความสุข รวมทั้งพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้การทำงานสำเร็จลุล่วงด้วยดี ในส่วนของกองการแพทย์เทศบาลนครหัวหิน รับผิดชอบจัดให้บริการสุขภาพการดูแลผู้ป่วยหลายด้าน ทั้งด้านการรักษาพยาบาลเบื้องต้น การดูแลผู้สูงอายุพึ่งพิงและบุคคลอื่นที่มีภาวะพึ่งพิงระยะยาว งานอนามัยโรงเรียน งานกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น การดูแลรักษาผู้ป่วยเรื้อรัง นอกจากนี้ยังมีการออกปฏิบัติงานเชิงรุกในชุมชนโดยออกเยี่ยมบ้าน ซึ่งต้องการพัฒนางานทุกๆด้าน ที่ปฏิบัติงานอยู่ให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องอาศัยทักษะความรู้ความสามารถและประสบการณ์ มาปรับปรุงพัฒนาการบริการสาธารณสุขด้านต่างๆ มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับและเป็นตัวอย่างที่นำมาใช้บริการของประชาชนมากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ยังได้กล่าวถึงการทัศนศึกษาดูงานของกองการแพทย์ในจังหวัดนครสวรรค์ ลำพูน และเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาว่า ขอเจ้าหน้าที่ทุกคนนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในการพัฒนาสมรรถนะการทำงาน การบริการสาธารณะที่ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชน เพื่อให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามนโยบายการบริหารงานของเทศบาลที่ได้วางไว้ โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยจัดวิ่งสู่ร้อยปีซาเลเซียนค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ห้องประชุมเทเรซาโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บาทหลวงเทพรัตน์ปิติสันอธิการ โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย พร้อมด้วยบาทหลวงณัฐวุฒิกิจสวัสดิ์ ผู้ช่วยอธิการโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย นายชาญณรงค์พานิชนันทนกุล นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย นายรังสรรค์บุญแท้ นายกสมาคมศิษย์เก่า พันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครหัวหิน คณะกรรมการการจัดงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมจัดงาน วิ่งสู่ร้อยปีซาเลเซียน ในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ของคณะนักบวชซาเลเซียนที่เข้ามาช่วยพัฒนาเด็กและเยาวชนในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาในอำเภอหัวหินและพื้นที่ใกล้เคียง จนเป็นที่รู้จักดี ภายใต้ชื่อโรงเรียนซาเลเซียนหัวหินหรือโรงเรียนฝรั่งดำ หรือโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ซึ่งมีศิษย์เก่าและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนอยู่มากมาย โดยรายได้ในการจัดงานหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว จะมอบให้โรงเรียนเพื่อสนับสนุนเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กที่ขัดสน และส่วนหนึ่งนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ใหม่สำหรับการเรียนให้ทันสมัยมากขึ้นตามมาตรฐานสากล โดยแบ่งการวิ่งออกเป็น สาม ระยะทางคือ สาม กิโลเมตร ห้า กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตร เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ขณะนี้มีผู้สมัครรวมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน และยังเปิดรับต่อจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ ผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รันฟอร์ซาเลเซียนหัวหิน ดอท คอม เจ้าหน้าที่เร่งควบคุมสถานการณ์ไฟป่าพบเสียหายกว่า แปดร้อย ไร่ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายสุขุมจันทโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี นายนพดลคำนึงเนตร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบุรี นายธีรชาติเปียประดิษฐ์ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า นายธนเนตรนาเมือง ปลัดป้องกันที่ว่าการอำเภอชะอำ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรีกองอำนวยการควบคุมไฟป่าพระราชวังไกลกังวล ศูนย์ศึกษาและพัฒนาป่าไม้ห้วยทราย หัวหน้าพื้นที่เตรียมการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าสามพระยา ได้นำเจ้าหน้าที่ไฟป่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่เข้าปฏิบัติการดับไฟป่า ในพื้นที่เตรียมการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ และมีเขตติดต่อชุมชนบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน ตรวจพบจุดความร้อนจากดาวเทียม ในพื้นที่เตรียมการเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสามพระยา หลายจุดตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้นำเฮลิคอปเตอร์ติดกระเช้าตักน้ำจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวนหนึ่งลำ ออกบินสำรวจพื้นที่ปฏิบัติการช่วยเหลือดับไฟป่า เฮลิคอปเตอร์ติดกระเช้าได้ตักน้ำกว่า ยี่สิบ เที่ยวจากแหล่งน้ำใกล้เคียง เข้าช่วยเหลือดับไฟป่าในพื้นที่ พร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ไฟป่าและอุทยาน เดินเท้าเข้าพื้นที่ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟป่าลุกลามไปมากกว่านี้ โดยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตลอดทั้งวัน ก่อนที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกำลังพลชุดแรกที่เดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าให้มาพักผ่อน ก่อนจัดกำลังเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินชุดใหม่เข้าพื้นที่คอยสังเกตเหตุการณ์ ไม่ให้ไฟป่าลุกลามเพิ่มขึ้นอีก โดยตลอดทั้งวันนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟป่าในพื้นที่ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ยังคงมีไฟป่าเหลืออยู่ในพื้นที่อีก ซึ่งเป็นจุดที่ลาดชันไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปได้ คาดว่าพื้นที่ป่าเขาสามพระยาเสียหายกว่า แปดร้อย ไร่ สถานการณ์ดังกล่าวได้สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวเพชรบุรีและเมืองท่องเที่ยวหัวหิน จึงขอความร่วมมือประชาชนงดการเผาในที่โล่งและพื้นที่ป่าโดยเด็ดขาด หากพบเห็นไฟป่าหรือการลักลอบเผา แจ้งสายด่วนพิทักษ์ป่า หนึ่งสามหกสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ